ครับผมก็วันนี้ก็เป็น Praewcharity นะครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราได้ร่วมมีส่วนในการทำบุญครั้งนี้ด้วย
ครับผม
เพราะว่าของปีก่อนนู้นก็จะเป็นถุงผ้าเนาะที่เราได้ร่วมประมูลกันไปนะครับผมครั้งนี้ก็มาเป็นแบบหมวก
ครับ ใช่ หมวก ครับผม
ใช่ครับผมก็ รายได้ทั้งหมดก็นำไปบริจาคให้ผู้ประสบภัย
ท่านใดลืมโทรศัพท์
ภาวะโควิดเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมก็รู้สึก
มือถือไว้
เป็นเกียรติมากครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับผมที่ได้ร่วมในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วย
ติดต่อรับได้ที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียนนะครับผม
ครับแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมทำบุญกับแฟนๆทุกๆคนนะครับผมที่มาร่วมกันประมูลนะครับก็หวังว่า ผลของการกระทำในครั้งนี้ของพวกเรานะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันทั่วหน้าต้อนรับปีใหม่เลยครับผม
ผลของการกระทำ
บุญไงทำดีอ่ะทำดีอ่ะเออ
อ๋อ
ท่านผู้ใดลืมโทรศัพท์มือถือไว้
ถือเป็นการมาร่วมงานกลับมาร่วมงานกันครั้งแรกในรอบ
รับ คืนได้ที่จุดลงทะเบียนนะครับผม
หลายเดือนเลย
เออเป็นยังเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกที่ได้เจอแฟนคลับในห้าง
ใช่ ใช่
ครั้งแรกของปีนี้
ใช่แล้วก็ไม่ได้ออกอีเวนต์สองคนพร้อมกันแบบที่เป็นอีเวนต์จริงๆจังๆมาสักระยะแล้วฮะอันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วสนุกดีครับผมสั่นอยู่เลยยังสั่น
ใช่ ใช่ยังสั่นอยู่เลย อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไปบ้างนะครับผมเพราะตื่นเต้น
ครับ
ค่ะอ่ะพูดถึงเรื่องละครของมีนนิดนึงหนังค่ะเป็นเรื่องภาคสามเป็นไงบ้างคะ
ครับผมพี่มากสามก็จริงๆอะถ่ายเสร็จตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วฮะแล้วก็พอดีมันติดปัญหาเรื่องโควิดก็เลยยังไม่ได้ฉายแล้วพอจะมาฉายปลายปีเนี่ยมันชนกับอีกเรื่องหนึ่งของทางค่ายพอดี
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเลื่อนมาเป็นต้นปีนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะก็ได้ดูแน่นอนครับผม
อ่าค่ะสำหรับแฟนค่ะอัปเดตเกี่ยวกับซีรีส์ไปนิดนึงต่อไปนิดนึง
ฮะ
ครับผมก็มีเพิ่งจบไปครับผมจาก0ถึง10ก็ เป็นซีรีส์ดีๆสำหรับครอบครัวครับผมซีรีส์น้ำดีครับผมแล้วก็สำหรับ
ค่ะ
plan ปีหน้าก็มีคร่าวๆไว้แล้วครับผมเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีนะครับ
ค่ะ อะไร
เราจะได้เห็นอีเวนต์คู่ของเราสองคนอีกเมื่อไหร่ยังไงบ้างไหมคะ
ต้องรอติดตาม
อะไรนะฮะ
เป็นคู่
เป็นคู่ เดี๋ยวก็ได้เห็นนะแต่ว่าไม่รู้
เออ แต่ต้องอุบไว้ก่อนเพราะไม่รู้ว่าเขาให้พูดหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ฮะเพราะว่าเดี๋ยวเผลอพูดไปทุกทีเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
ฝากนิดนึงฝากปีหน้ามีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้างคะลูก
<laughs> แล้วพี่แบนก่อนเลย
ครับผมปีหน้าก็ถ้าเรื่องผลงานการแสดงก็เดี๋ยวตอนนี้อยู่ใน process ของการพูดคุยอยู่ครับผมแล้วก็ปลายปีหน้าก็จะมีคอนเสิร์ต Million Boy นะครับผมมีผมแล้วก็น้องเพิร์ธครับ
ครับส่วนของมีนนะครับผมปีหน้าก็มีละครนะครับทางช่อง3เรื่องแรกของมีนนะครับเพชฌฆาตจันเจ้านะฮะต้นปีเลยแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องพี่นาคเหมือนกันนะครับภาค3นะฮะต้นปีเหมือนกันเดี๋ยวฝากติดตามกันเยอะๆเลยนะฮะขอบคุณมากครับ
ครับผม